พูดถึงหัวใจของพุทธบุตรและครูใต้ที่อยู่ที่นั่นรวมทั้งชาวพุทธนี่ หัวใจยิ่งใหญ่จริงๆนะ และน่าชื่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านอุทิศชีวิต รักษาพุทธศาสนาแล้วก็เป็นผู้ให้แสงสว่างที่นั่น ทั้งพุทธบุตรและคุณครูเนี่ย เราทำอย่างท่านไม่ได้ที่จะมีหัวใจยิ่งใหญ่อย่างนั้นแต่เราสนับสนุนให้แรงใจกับท่านได้ ช่วยสนับสนุนอะไรทุกๆอย่าง แม้ใครไม่พร้อมจะช่วยแต่เราต้องพร้อมช่วย เพราะว่า ครูไม่อยากเกรงไว้อย่างนี้เนี่ย ถ้าวันใดเนี่ยน้ำตาของครูใต้ ตกถึงพื้นดินเนี่ย กลัวไฟมันจะลุกอ่ะ เราต้องมา ดับไฟใต้กันซะก่อน เนี่ย น้ำตาถ้าตกลงไปแล้วก็มันยุ่ง ตอนนี้แค่ ปริมๆอย่างนี้นั่นเอง เราก็ต้อง ไปช่วยกันซับๆอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยทำให้ท่านมีฐานะ มั่งคั่งขึ้นหรอกนะ แต่ว่า อยากจะให้ท่านรู้ว่ามีคุณครูมีคนเนี่ย เข้าใจคุณครูผู้ให้แสงสว่างอยู่ ก็พวกเราก็ไปทำภารกิจกันตรงนี้นะจ๊ะ ไปทำตรงนั้น พูดถึงคุณครูเนี่ยนึกถึงครูท่านใดท่านหนึ่งนะ เมื่อวานนี้ก็คุณครูอัธยาสุดบรรทัด โอ้สุดยอดเลย สอนภาษาอังกฤษนี่ฟังท่านไม่เคยรู้เรื่องเลย ทั้งห้องแหละทั้งที่ท่านสอนดีดีนะเพราะมัวไปทำไม คุณครูฝึกสอนเนี่ย ยิ้มสวย เดินสง่างาม และชอบดูท่านตอนท่านสอนนะก็ตอนท่านยิ้มนะแล้วเดินลงมาจากบันไดเนี่ยโอ้จ้องสะกิดแล้วสะกิดอีก เลยไม่รู้เรื่องเลย ภาษาอังกฤษท่านสอนอะไร <laughs> เป็นครูอีกท่านหนึ่งนะจังหวัดสุพรรณบุรี สอนอยู่ โรงเรียนอนุบาลน่ะ ฝากมาถามพอดีผู้ประสานงานไปชวนท่านทำบุญนะ ฝากรู้จักไหม หัวหน้านักเรียนโรงเรียนอนุบาล ที่จังหวัดสุพรรณเนี่ย หัวหน้านักเรียนนี่นะ ของโรงเรียนอนุบาลนั่นน่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่วัดพระธรรมกาย ใครเหรอ บอกเอางี้แล้วกันไปบอกกันว่าท่านชื่อครูวาสนา ชื่อเด็กชายอลงกรณ์น่ะ ไม่รู้คนไหนมาอยู่วัดพระธรรมกาย บอกเป็นประธานนักเรียน ของโรงเรียนอนุบาลนั่นนะ สุพรรณบุรีนะ เด็กชายอลงกรณ์ถ้าอยู่ในห้องยกมือคุณครูวาสนาจะได้เห็น มีไหม เด็กชายอลงกรณ์น่ะ ครูวาสนาถามถึงอ่ะ ฮะ ยกมือหน่อยไหนไหนไหนเด็กชายอลงกรณ์ อ๋อ ไหนยกสูงสูงยกสูงสูงประธานนักเรียนนี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้เองอ๋อ ประธานนักเรียนอนุบาล ครูวาสนาถามถึง แปลว่า แล้วบอกว่าเขาเรียบร้อยอย่างนั้น <laughs> ท่านพูดเยอะแยะเลยแต่ กลัวจะมุดดินเนี่ย ไม่กล้าเล่า อ๋อนี่เพิ่งรู้เด็กชายอลงกรณ์เลยนะอายุที่นี่เลย ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรรู้จักชื่อโค้ก <laughs>